คือเข้าใจแหละนะว่าให้ปิดห้างสถานที่ต่างๆ เพื่อเป็นมาตรการในการป้องกันโรค แต่สิ่งที่ไม่เข้าใจก็คือทำไมไม่ล็อกดาวน์แต่สั่งให้อยู่บ้านไม่มีอะไร support และไม่มีอะไรรองรับเลย แล้วตัดภาพมาที่พวกเรานะ ที่ต้องหาเช้ากินค่ำอย่างถ้าไม่เยียวยาไม่ support จะเอาที่ไหนแดกจะเอาที่ไหนแดก ก็คือกะจะให้แต่ตายไปพร้อมกับโควิดงี้เลยเหรอพ่อค้าแม่ค้าพนักงานห้าง แล้วก็อื่นๆทั่วไปเนี่ยที่เขาได้รับผลกระทบเนี่ยแล้วเขาจะเอาที่ไหนกินใช้ เพราะมันไม่มีการ support แล้วก็เยียวยาอะไรให้กับพวกเราเลย มันก็จำเป็นที่จะต้องเดินกันมาคนละครึ่งทางนึกออกไหมทุกคนต่างก็รักตัวกลัวตายกันหมดแหละ ไม่มีใครอยากเป็น ไม่มีใครอยากติด ไม่มีใครอยากตาย ฉะนั้นคุณก็ต้องช่วยพวกเราด้วย ไม่ใช่ปล่อยให้แต่พวกเราช่วยตัวเอง แล้วเวลาที่จะแถลงอะไรก็เหมือนกันนะ คืออยากให้พวกมึงไปคุยกันก่อน ไปเคลียร์กันมา ไปตกลงกันมา อย่ามาแบบอ่ะเดี๋ยวแถลงอ่ะเดี๋ยวเลื่อนก่อน หยุดปล่อยข่าวปลอม หยุดสร้างความแตกตื่น อีกคนบอกข่าวจริงสั่งปิดจริง มึงไปตกลงกันมาก่อน กูสับสนกับโลกไม่พอ ยังต้องมานั่งสับสนกับพวกมึงอีก กว่าพวกมึงจะเคลียร์โน่นคนเขาแตกตื่นเต็มห้างกันไปหมด แล้วไม่ต้องมานั่งน้ำตาคลอบอกให้พวกกูมั่นใจแล้วนะ เหนื่อยแทน